กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กันในเกม Minecraft นะฮะโอ้ยช่วงนี้เป็นอะไรวะกระดกลิ้นไม่ได้เลย ก็วันนี้ผมจะมาลองเล่นเอาชีวิตรอด Minecraft bedrock กันมั่งนะครับผม bedrock ใน พี ซี ก็คือไม่ไม่ได้เล่นบนคอมเลยนะครับผม bedrock พี ซี ไม่ได้เล่นเลยนะครับผมก็เล่นในมือถือมั่งประปรายนะครับผมก็ไปลองเล่นมา นิดนึงแล้วเออไปลองเล่นมานิดนึงแล้วก็ถือว่าไม่ยากนะ น่าจะเหมือนนะครับปกติทุกอย่างเลยนะครับผมขอเล่นเป็น normal แล้วกันนะจ๊ะ โอเคไปลงมอดภาษาไทยมาด้วยนะ ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับผมมา สร้างโลกกันเลย นี่ครับผม Minecraft มาของพี่อะไรวะรัชนนท์ทีเอสนะไปโหลดมานี่กำลังโหลดอยู่จ้าชอบมากเลย ฟอนต์คือตัวอักษรเขาไม่ลอยด้วยนะผมก็ไปโหลดกันได้นะเออ ติดตามเขามาตั้งแต่เด็กๆเลย มา นี่คือ Minecraft bedrock นะครับผม bedrock นั่นเอง มันจะเหมือน Minecraft พี ซี ขนาดไหนกันเชียว Minecraft Java อืม อืมเปิดมาก็ไอเลย อุ้ยแค่หมาก็ไม่เหมือนแล้วหมา น้องหมาโอเค น้องหมาเปลี่ยนสีหรือหรือว่าในของอ่า Java ก็เปลี่ยนมาแต่เราไม่ได้เจอปะ ไม่รู้เลยครับผม อืมทุกอย่างเหมือนกันนะ เล่นอะไรเหมือนกันหมดนะอืม bedrock กับ Java มันไม่ต่างกันหรอกเล่นง่ายๆนะผมแต่แค่ไม่มีการชาร์จแล้วนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับผม เอา ออกมาดิ ฮัลโหล โอ้ ก็ ก็ก็ยากอยู่นะเออยากอยู่ยากอยู่ โอเค มาหนึ่งอัน โอเค ไม่ยากขนาดนั้น <laughs> โอเค ทำอาวุธพื้นฐานก่อนเลยดาบยังไม่ต้องฮะ แล้วก็พลั่ว โอเคเรียบร้อยไป นี่ได้ได้คีย์บอร์ดมาใหม่ด้วยกดฟินเลย โอ้กดฟินฟิน <laughs> กดฟินมากฮะเสียงคีย์บอร์ดเนี่ย อ่ะ ขออนุญาตตัดไม้ก่อนนะครับผม เอาชีวิตรอดในช่วงแรกๆของเราก็คือการตัดไม้ ก็คือเราจะเลาะโละไปเลยนะผมของอะไรวะ Minecraft เอาชีวิตรอด มอดผีเรา ก็เจ็บไปแล้วตี Ender Dragon แล้วไม่รู้จะไปตีอะไรแล้วนะครับผมมันน่าจะมีบอสตัวอื่นอีกแหละแต่ว่าผมขี้เกียจ เออขี้เกียจไปหาขี้เกียจเสาะหาขี้เกียจอยู่ให้ครบร้อยวันนะก็มาเริ่มโปรเจกต์ใหม่กันเลยกับ Minecraft อ่าเอาชีวิตรอด bedrock นะครับผมใน พี ซี ครั้งแรกนะครับ อุ้ย คุณได้ยินเสียง อืม น่ากลัว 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 โอเค ไป ขุดไป ขุดไป ขุดไปนะ เฮ้ย รู้สึกซอมบี้ใกล้ชิบหายเลยวะ เออ โอเค เมื่อกี้เหมือนเห็นถ่านอยู่แถวนี้ วิ่งได้เร็วแค่นี้เองเหรอ โอ้โห เสียง เสียงโคตรแบบไม่น่าไว้ใจ แย่มาก นี่กด โอ้คีย์บอร์ดผมกดฟินมากอะชอบมากเลย โห เสียงมันใกล้มากครับ เพราะว่าแถวนี้มีถ้ำนะ โอเค ขออนุญาตขุด ถ่านก่อนเลยนะผมขุดถ่านให้หมดเลยนะครับ มันต้องมีถ้ำอยู่แถวเนี้ย เพราะว่าเสียงมันใกล้แบบใกล้มากเนี่ย เสียงใกล้มากครับ คือผมว่าการต่อสู้ใน Bedrock น่าจะง่ายสุดนะ เพราะว่ามันไม่มีการชาร์จตีอย่างในอ่าจาว่านะ อืม ก็คือมันสามารถกดตีรัวๆได้เลยนะ ผมถือว่าดีเป็นอะไรที่ดีงามมาก ดีงามที่สุดเลย ไปไปไปขุดไปขุดไปขุดไป ผมจะจับหมามาก หมาสีน่ารักมากอ่ะ อุ้ยถ่านเยอะมาก ให้ถ่านมาเยอะมาก ให้ถ่านมาเยอะมากครับ มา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 เอามาให้หมด เอามาให้หมด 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 มามา เรียบร้อยไป ไปครับ รู้สึกว่ามันขุดนานกว่าปะ เออ ขุดนานกว่าในนั้นปะเนี่ยจาว่าปะเนี่ย โอ้โห คิดถึงจาว่าเลยเล่นเงี้ย โอ้โห ไม่ได้ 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 ผมคิดถึงจาว่าแล้ว ไปเล่นจาว่ามา ยกเลิก <laughs> ยกเลิก เอ่อ โปรเจกต์นี้ พับทิ้งไปเลย แล้วไปเล่นจาว่ากันดีกว่า คิดถึงจาว่ามากอ่ะ มือมันเล่นแบบเนี้ย โอเค ผมอนุญาตเป็น pickaxe หินก่อนเลยแล้วกันนะผม เฮ้ย แกะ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  นี่นะตีรัวๆได้เลย เฮ้ย น้องเป็นไร อย่านะ ไม่อยากฆ่าเอง จริงๆ พี่ไม่อยากฆ่าเอง พี่อยากเก็บเองไปเลี้ยงด้วยซ้ำ โอ้โห สบายปะ ฆ่าสบายเลยอะ อืม คือเล่นในมือถือแม่งยากมากนะ เออ กับการตีพวกมันอะ แต่ว่าเล่นในนี้แบบ สบาย เอ่อ ขอเป็น pickaxe มาเลยแล้วกันนะผม แล้วก็ขวาน ขวานเสร็จปุ๊บก็ดาบ ดาบนี้น่าจะ damage แรงกว่าขวานปะ โอเคครับ ในมือถือ เอ้ย ใน Bedrock ก็ damage ขวาน เอ้ย damage ดาบจะแรงกว่าขวานนะผม แต่ในจาว่าคือ damage ขวานมันจะแรงกว่าดาบนะ โอเค ขออนุญาตไปขุดถ่านตรงนู้นก่อนเลยครับ วิ่งช้ากว่าด้วยนะ เอาจริงคือวิ่งช้ากว่าด้วย มา ขอทานหน่อยครับโอ้ยถ่านเหลือๆเหลือเฟือเลยเนี่ย เอาชีวิตรอดคืนแรกเองนะเนี่ย เหลือเฟือจัดจัด เหลือเฟือเกินไปหรือเปล่า โอเคขออนุญาตขุดหินกลับไปอีกนิดนึงด้วยนะครับผมจะได้เพื่อพร้อมต่อการเดินทางเลยแล้วกันนะ มามามา ขุดไปขุดไปขุดไปขุดหินเลย ลองขึ้นไปดิเผื่อมันมีถ้ำแถวนี้ อุ้ย พร้อม เรียบร้อยฮะ ทำไมมันแหลกจังเลย <laughs> มันแหลกอะไรอะเนี่ยเฮ้ย มันแหลกอะไรอะ คืออะไร อืม ปรับขนาดได้อ๋อปรับขนาดได้ศูนย์เอาแบบนี้แล้วกันนะ หากคุณ remove texture คุณจะ restart เกมอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่รีไม่รี โหลดชั้ง เหลือห้าพอ โอ้โหลื่นเลย ลื่นเลยครับ คือจะมองไกลใกล้ขึ้นนะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะความลื่นไหลในเกมในการเล่นเกมนะผมเออ เพราะว่ามันน่าจะ reload อะไรเยอะเลยนะผมมันเลยเล่นช้า อ๋อผมไปปรับนี้แน่เลยวะ นี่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  นี่กลับมาเป็นเหมือนเดิมเมื่อกี้เห็นมันจางๆขอทานหน่อยตอนเนี้ยเฮ้ยเหล็ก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  โอ้ยเปิดมามีเหล็กเลยเว้ย เปิดมามีเหล็กใช้เลย มาดูกันว่าเราจะเอาชีวิตรอดกี่ พี กันนะครับผม ก็ผมไปเล่นนอกรอบก็น่าจะน่าจะจะไก่เล่นได้ก็ได้แล้วล่ะ เออถ้าผมไปเล่นด้านนอกนะเออเล่นด้านนอกไหนเล่นนอกรอบ เล่นด้านนอกเล่นด้านนอกไหนล่ะเออ โอเคมันมีถ้ำอยู่ มันมี monster แน่ๆมี monster แน่ๆ โอ้ยเสียงน่ากลัวไปไหนวะ ไม่มีเลยครับไม่มี monster เลย โอเคว่าเป็นเรื่องดีสำหรับเราไปก็ ขุดถ่านไปเลยครับ ถ่านเรามีเยอะมาก ถ่านเรามีเยอะมาก เห็นไปอีกนิดนึงด้วย ไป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  เยอะมากเยอะเกินเยอะเกินไป คือ bedrock เล่นง่ายจังวะเออเล่นง่ายมากฮะ เออง่ายกว่าแบบนะครับปกติอีกมั้ง เออมันจะทำมันง่ายเกินไปนะเนี่ยมันจะจบเร็วนะเนี่ย part เนี่ย มันจบเร็วเกินไปนะ โอ้ของ ให้มาค่อนข้างที่จะ เยอะมากฮะ แต่ว่าอยากอยากอยากได้เหล็กอ่ะเออขอเหล็กได้ไหม แบบขุดไปแล้วเจอเหล็กหน่อยได้ไหม ขอเหล็กหน่อยครับ ไม่มีเหล็กเลย ด้านบนเผื่อมีโอเคตรงนี้น่าจะอีกก้อนนึงอะ โหอีกกองนึงเลยเหรอไม่ใช่อีกก้อนนึงแต่อีกกองนึงฮะ โอ้สบายแล้วกูไม่ต้องขุดถ่านไปอีกนานเลย เออ ต้องไปหาอาหารกับทำเลดีๆในการอะไรวะสร้างบ้านด้วยนะครับผม ไปไปไป ปึ๊บ มันปรับให้มันแสดงวันเวลาแล้วก็พิกัดยังไงวะผมก็ลืมไปแล้ววะเล่นในมือถือผมให้เพื่อนปรับให้หมดเลยอะ คือไม่ได้ปรับเองเลยนะครับผม คืองงอยู่ส่วนหนึ่งด้วยเออ มันไม่ได้เหมือนในคอมที่มันมีแสดงบอกเลยต่อให้เป็นภาษาไทยแม่งก็ขึ้นภาษาอังกฤษอยู่ดี โอเค อนุญาตคราฟมาก่อนเลยนะเตาเผา เตาเผาแล้วก็เผาเนื้อไปก่อนเลย มายืนรวมไรยืนรวม ยืนรวมอะไรยืนรวมอะไรโอ้โห เห็นเห็นใกล้มากฮะ โอ้มันใกล้เกินอ่ะ ใกล้เกินไปก็ขอขยายหน่อยเถอะ ขยายขอบเขตหน่อยอะสักสิบไป เออให้มันได้ดูมีอะไรสักหน่อย อันนี้มันใกล้เกินโอเคมาตอนกลางคืนแล้วว่ะ แต่ไม่ต้องห่วงเราคราฟเตียงได้ เราคราฟเตียงได้อ่ะเอานอนแถวนี้ก่อนแล้วกันนะผม ขอดู monster ในตอนกลางคืนหน่อยดิโอ้เสียงดังมาก เสียงดังมาก เออเสียงเมื่อกี้แก้วหูแทบแตก โอเค ไล่ฆ่าครับ เรียบร้อยไป ไล่ฆ่าพวกอาหารอะไรต่างๆก่อนนะ อืมน่าจะไปทำเลแถวๆนู้นนะรู้สึกว่ามันเป็นที่โล่งแล้วมันดีมาก ขุดถ่านไปเลยครับ ถ่านเยอะมากอะ มาดูพวกซอมบี้ skeleton เนี่ยนะ creeper ต่างๆนานาว่ามันจะฉลาดหรือเปล่านะ เออมันจะมาเป็นหมู่คณะอย่างใน อะไรวะ ในจาว่าหรือเปล่าเอออยู่ๆก็ลืมชื่อโอ้โห spawn อย่างนี้เลยเหรอ โอ้ มัน spawn อย่างนี้เลยหรือ spawn spawn เถื่อนเกิน โอ้มีหมวกโอ้ยมันขี่มันขี่หลังกันได้ โอ้ยซอมบี้จิ๋วมึงกูไม่กลัวมึงกูไม่กลัวกูไม่กลัว ไม่กลัวมึงแล้วซอมบี้จิ๋วกูตีรัวได้อะมันก็พวกมึงก็หมดสิทธิ์ที่จะมาหา มันแน่ใจว่า normal จริงไหมเนี่ย โอ้โห ซอมบี้มันเกิดเถื่อนเกิน โอ้ย creeper อย่า อย่าระเบิด โอ้โห แย่เลย นี่มันก็เก็บเวลมันมันไม่ค่อยเข้าตัวนะ เออเวลมันไม่ค่อยเข้าตัวเท่าไหร่ คือวิ่งมันเหมือนไม่วิ่งเลยว่ะ อืม ว้าว โอ้ย แมปกูพังหมดแล้ว แมปกูพังหมด ยัดเผาอุ้ย skeleton มาดีน้อง มาดิ มาดิ มา มาดิ มาดิ โห สบายอ่ะ เป็นการต่อสู้ที่สบายมากครับ มันคือมันคลิกรัวๆได้เลยอ่ะ คือมันไม่เสีย damage อ่ะ โอ้โห มันจะดีอะไรขนาดนี้ โอเค นอนเลยแล้วกัน ชักช้าลีลาอยู่ใหญ่ นอนเลย เฮ้ย อย่านะ โดนแล้วไง เดิน เดินแล้ว ไอ้เคียนอนปุ๊บมึงฝนตกมึงบ้าเปล่า เดี๋ยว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 พี่ชาย โอ้ย พี่ก็แม่นโพด โหแม่นโพด เดี๋ยว เกินเกินเกินแบบนี้เกิน โกงโกงโกงเกินไปแล้ว โกงโกงใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูอันนี้อะไรเนี่ย โหนอนปุ๊บตื่นมานึกว่าจะนั้นไอ้เหี้ยแบบฝนตก เก็บเวลเก็บเวลโอเค เดี๋ยวดิพี่พี่ใจเย็นใจเย็นก่อนค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกันเดี๋ยวก่อนดิกูจุกกูจุกกูจุก อืมอืม อืมโดน เดี๋ยวพี่ชุดทองคนนั้นก็จะโดนแล้วใส่ชุดทองก่อน โอเค ขอฆ่าก่อนฆ่าเอาเนื้อขอโทษนะ ขอโทษที่ฆ่าแม่เจ้า อยู่ไหน อย่าบอกนะ respawn ไปแล้วอ่ะ โอเครีไปเลยครับผมโอเคเราจะย้ายถิ่นฐานกันนะว่าจะไปแถวนู้นนะ เออขอให้มี ที่ปักหลักปักฐานก่อนนะจ๊ะ อืมที่ปักหลักปักฐานก่อน ตอนนี้เรามีอาหารอยู่ในตัวก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เลยนะครับผม กินไป ไป let's go คือมันวิ่งช้ามาก นี่แหละข้อน่าจะเป็นข้อเสียนะครับผม วิ่งช้ามาก นี่ขนาดกระโดดไปด้วยเนี่ย โอเค ไปเรื่อยๆดีกว่าครับ แล้วสมมติมันพิมพ์คำสั่งได้เลย โอ้พิมพ์คำสั่งไม่ได้ ผมไม่ได้เปิดไว้ โอ้โกงไม่ได้ดิงั้นน่ะ <laughs> โกงไม่ได้ดิ ป่ะ เราทำรางวัลฮะ โอเค ด้านล่างน่าจะเป็นถ้ำ ว่าไปตรงนี้ทำเลก็ได้อยู่นะ สวยอยู่ สวยอยู่ มันมีหินด้วย มีหินมีอะไรพร้อมเลยว่ะ แต่ว่าผมว่าแถวนู้นสวยอะ เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้มันเหมือนสร้างมาเพื่อเรา งู เหมือนสร้างมาเพื่อเรา อืม จังหวะนี้เลย จังหวะนี้ ผมว่าตรงนี้แหละ เหมาะเหม็งสุดแล้วว่ะ มันไม่มีอะไรเหมาะไปมากกว่านี้แล้ว ตรงนี้ไม่ใช่ถ้ำใช่ไหม นี่ไงไม่ใช่ถ้ำ เราจะทำตรงนี้แหละ เป็นบ้านเรากันนะ แถวนี้เลย มัน มันแบบ มันเหมาะกับการเป็นบ้านเรามาก โอเค เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์พื้นที่ ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ก่อนเลย ตรงนี้จะเป็นบ้านเราเลยแล้วกันนะ ไป กด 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 เตรียมทำบ้าน เตรียมทำบ้าน บ้านผมก็จะพยายามไม่ ไม่สร้างบ้านที่มันเวอร์วังอลังการขนาดนั้นนะผม มันบ้านที่แบบ ซ่อนในกระต๊อบเล็กๆแล้วกัน เออ พูดงี้ดีกว่า เออ ผมว่าผมชอบมากกว่าที่แบบ เออ อยู่มุม อยู่มุม มุมนึงของภูเขาเงี้ย ตั้งจุดเกิดเงี้ย เออ ผมชอบแบบนั้นมากกว่าครับ อืม นี่นี่นี่ คือเราจะกลมกลืนไปกับธรรมชาติเลยนะครับผม ธรรมชาติคือเป็นยังไงเราก็จะพยายามจะรักษาธรรมชาติไว้นะ ให้พยายามไม่สร้างบ้านที่มันเวอร์ พูดตรงๆก็ได้ผมขี้เกียจสร้างบ้าน <laughs> ผมขี้เกียจสร้าง เออ บ้านสร้างมันแบบ กูไม่มีหัวศิลป์ฮะ กูไม่มีหัวศิลป์ในการสร้างบ้านน่ะ เออ พูดตรงๆเลยขี้เกียจสร้าง กูไม่รู้จะสร้างบ้านยังไงนอกจากทรงสี่เหลี่ยม อุ้ยหล่นน้ำเลย พูดความจริงแล้วหล่นน้ำเลยกู อุ้ยเสียงดัง เสียงดังมากนะ อันนี้ ขุดดินไปฮะ เราต้องการดินมาทำบ้านเรา เอาโง่ๆไปเลยอ่ะ ทำบ้านโง่ๆไปเลยครับ แล้วเราก็จะไปฟาร์มของแล้วก็มานอนในนี้กัน ไป เรียบร้อยฮะ อืม นี่คือบ้านเรา This is a my my home my home my home ครับ สวยไหม โคตรสวย โอ้ it's beautiful มากเลย มันเป็นอะไรที่สวยงามเช่นนี้ บ้านผมไม่เคยที่ไหนสวยขนาดนี้มาก่อนเลยวะ เออ สวยงามจริงๆเชียร์ สวยแบบสวยมากฮะ โอ้ เป็นไง ให้ความรู้สึกเหมือนแบบ ย้อนย้อนยุคไหม เออ ย้อนยุคอะ ไปยุคหินเงี้ย <laughs> ย้อนไปยุคหินเงี้ย โอเค ขออนุญาต เอ่อ ครับ เป็นอันนี้มาแล้วกัน โอ้โห ผมค้ามาหมดเลยเหรอ เฮ้ยเอ้ย ต้องระวังการกดชิปนะ มันไม่ได้เหมือนในเกม จาว่า โอเค ปึ๊บ เอ้ย เดี๋ยวทำประตูขึ้นกัน ทำทาง ทำทาง ทำท่า ทำทางให้ดีก่อนนะ เอา ดินนี่เปลืองจังเลย เออ เปลืองดินจังเลย การทำบ้านหลังนึงเนี่ยของกูเนี่ย เปลืองดินที่ไหน แล้วกูก็เสือกอยากจะพยายามกลมกลืนไปกับธรรมชาติ ก็ต้องใช้ดินเยอะหน่อยนะนะ <laughs> อยากกลมกลืนไปกับธรรมชาติกูก็ต้องใช้ดินเยอะหน่อยอะ ขอหน่อยนะ เออ พยายามขุดไม่ให้มันแบบ อันนั้นนะผมแตก เออ ยังไงอะ ให้มันกลมกลืนอะ ให้มันดูไม่แปลกตาหน่อย แต่แค่เห็นพื้นที่โล่งตรงนี้ก็แปลกตาแล้ว โอเค เรียบร้อยฮะ ปุ๊บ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  นี่ this is my home ปุ๊บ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  เฮ้ย ผมชอบเสียงเวลาเข้าในที่ลมแล้วมันเป็นอย่างนี้ว่ะ เออ มันแบบ มันดู ดูสมจริงอะ <laughs> สมจริง เกมสมจริง เกมสมจริงอะ โอเค เอาประตูมา หน่อยนะจ๊ะ โง่ นี่คือบ้านของผม อะไร อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มือลั่นเหรอ อู้ นายอยากจะมาเยี่ยมบ้านเราเหรอ ได้ดิ ได้ ได้นี่ อยู่ใกล้ถ้ำพอดีเลย โอเค ไม่เป็นไร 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 โอเค โอ้บ้านผมโคตรอบอุ่นอะ อบอุ่นมาก โอ้นี่หรือบ้าน นี่หรือบ้านเรา ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านจริงๆ โอ้โหกูอวยเกินไปวะ กูอวยเกินอะ อวยเกินไปอะ โอเค ขออนุญาต เก็บของที่ไม่จำเป็นไว้ก่อนเลยนะกันนะ เก็บไปเก็บไปเก็บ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  อาหารเนาะอยู่ไหนนี่ ญาติเผาอาหารเพิ่มแล้วกันนะ เรามีเหล็กสามก้อนมาดีเดี๋ยวก็ทำเป็นเอาเหล็กสามก้อนมาทำถังทำฟาร์มกันดีกว่า แต่ว่าน่าจะเป็นใน part หน้าแล้วกัน <laughs> เป็น part หน้าเนาะอืม นี่ไง บ้านผมเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีแขกไม่ได้รับเชิญ แขกไม่ได้รับเชิญไม่ได้รับเชิญมาเก็บเวลมา โอเค มึงไปไกลๆดิเออนี่บ้านกู บ้านกูไม่ต้อนรับพวกมึง โอเค เผาให้เรียบร้อยแล้วก็เผาเหล็กรอเลยครับแล้วก็จะมาทำใน E อี พี หน้า เมื่อกี้ทะเลาะกับแป้นพิมพ์นิดนึง <laughs> ปิดประตูเลย นี่ครับผมโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเรากันด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย